เป็นอาหารที่พวกเราถือว่าจำหน่ายไม่หมด มันก็จะถูกนำไปทิ้งและกลายเป็นขยะอาหาร อย่างน้อยๆแต่ละวัน หนึ่งจุดห้า ตันต่อวัน ถ้าจะจำกัดนิยามแบบง่ายๆเลย Surplus Food คืออาหารส่วนเกินที่จำหน่ายไม่หมดแต่ยังรับประทานได้ ถ้าไม่ได้นำมาใช้หรือถ้าถูกนำไปทิ้ง ก็จะกลายเป็นขยะอาหารไป ซึ่งทำให้การจัดการขยะเนี่ยยากขึ้นไปอีก โครงการของพวกผมก็จะเป็นโครงการที่เน้นจัดการปัญหาสองอย่าง ปัญหาแรกเลยก็คือการลดปริมาณขยะอาหารที่จะถูกนำไปทิ้ง แล้วก็ไปบริจาคให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ นะครับ โดยปกติแล้วจะเป็นกลุ่มคนที่รายได้ต่ำหรือทำงานไม่ได้ นี่คือตัวอย่างของอาหารที่พวกเรารับมาจากโรงแรมหนึ่งที่ในหนึ่งวัน สาเหตุที่พวกเราต้องใช้กล่องในการรับบริจาคอาหารนะครับ ก็เพื่อที่จะแยกประเภทของอาหารได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะเวลารับอาหารประเภทแกง ก็เพื่อไม่ให้กลิ่นแล้วก็รสชาติปนเปกัน แล้วก็เพื่อเป็นการรักษาคุณภาพของอาหารที่เราได้รับมาเนี่ยให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดด้วยครับ จะมีนักโภชนาการไปเข้าถึงโรงแรม เข้าถึงซูเปอร์มาร์เก็ตทำระบบ training กับพนักงานของผู้บริจาคเลยว่าอาหารประเภทใดที่ต้องช่วยกันคัดกันก่อน อย่างเช่นจะไม่รับเนื้อสด แล้วก็อาหารทะเลถึงจะปรุงสุกแล้ว เพราะว่าเป็นประเภทอาหารที่เขาเก็บไว้แล้วเสียจะมีความเสี่ยงสูงมาก อาหารที่พวกเราได้รับมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะเป็นพวกผักและผลไม้สดก็คือต้องใช้รถแช่เย็น ถ้าไม่ใช้รถแช่เย็นเนี่ยมีแนวโน้มสูงมากที่พวกเราจะสูญเสียอาหารในระหว่างการเดินทาง แต่ละที่ที่รับบริจาคเนี่ย ต้องมีคนที่ช่วยบริหารจัดการอาหารทั้งหมดพร้อมกับแบ่งส่วนว่าส่วนไหนจะให้รับประทานเลยภายในวันนี้ หรือส่วนไหนที่ต้องเก็บก็อยากจะบอกว่าเหนื่อยหน่อย แต่ว่าก็มันเป็นเรื่องที่พวกเราทำกันทุกวัน พอได้เห็นแบบผู้รับบริจาคนะครับ ก็จะรู้สึกโอเคภูมิใจ นะครับ รู้สึกว่าโอเคสิ่งที่ทำมาทั้งวันเนี้ย คุ้มค่าจริงๆ ที่สำคัญที่สุดเลย คือการที่ป้องกันไม่ให้อาหารที่ยังคุณภาพดีเหล่านี้ถูกนำไปทิ้ง แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งพวกเศษผักผลไม้อย่างเงี้ยอาหารที่รับประทานไม่ได้ พวกเราก็นำไปทำปุ๋ยกับชาวเกษตรกร ในปัจจุบันเนี้ยขยะที่มีอยู่ตอนเนี้ยมันมีมากเกินกว่าที่จะ จัดการหมด แล้วเป็นปัญหาที่ ยิ่งจัดการช้าเท่าไหร่ ก็ยิ่งจัดการยากมากเท่านั้น ก็ต้องมีคนมาเริ่มจัดการปัญหาเหล่านี้ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะขอให้ทุกคนช่วยกันแยกขยะอาหารออกจากขยะทั่วไป เพราะว่ามันไม่ใช่แค่จะจัดการปัญหาขยะอาหารยาก แต่ก็จัดการกับปัญหาขยะที่ยังรีไซเคิลได้ยากขึ้นไปด้วย อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือถ้าสั่งข้าวอย่างเงี้ยก็สั่งปริมาณข้าวที่คุณสามารถทานได้หมด อย่างน้อยๆมันก็ ไม่ต้องถูกนำไปทิ้งถ้าคุณทานไม่หมด